ขียว
อร่อยเข้มกลมกล่อม ร้อนนี้ดื่มเลยเนสกาแฟกระป๋องเขียว
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบสี่ มุ่งเปลี่ยนผ่านพลังงานสู่ความยั่งยืน ขับเคลื่อนพลังงานสะอาดสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ลดการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศ และลดความเสี่ยงจากการขาดแคลนพลังงาน โดยรุกโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดในเขื่อนกฟผ.เพื่อตอบโจทย์พลังงานสะอาดโดยตั้งเป้าให้ได้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ ภายใน ห้าถึงสิบ ปี ซึ่งปัจจุบันกฟผ.กำลังดำเนินโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นกำลังผลิต ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์ พร้อมติดตั้งแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานเพื่อช่วยในการบริหารจัดการไฟฟ้าให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น รวมถึงพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าให้ทันสมัยเพื่อสามารถนำพลังงานหมุนเวียนเข้ามาใช้ได้อย่างเหมาะสมโดยไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของระบบผลิตไฟฟ้าภาพรวมของประเทศ นอกจากนี้ทางกฟผ.ยังเร่งขับเคลื่อนธุรกิจการให้บริการด้านพลังงานอย่างครบวงจรในธุรกิจ อี แก อี วี Business Solution สนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ โดยเดินหน้าติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า Erect by อี แก แล้วจำนวน สี่สิบเก้า สถานีทั่วประเทศ แล้วก็ตั้งเป้าขยายสถานีภายในสิ้นปีนี้ให้ได้รวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สถานี
เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
ข่าวต่างประเทศช่วงนี้จะพาไปที่รัฐแคนซัสของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่นี่เป็นพื้นที่ที่อยู่ใจกลางของร่องทอร์นาโด แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีการก่อ